สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง nadtiiz นะคะ วันนี้เนี่ยแนทจะพาทุกคนขึ้นรถไฟซึ่งเป็นรถด่วนพิเศษทักษิณารัถย์นะคะ ซึ่งคำว่าทักษิณารัถย์เนี่ยแปลว่าทางเดินสู่ภาคใต้ แต่ของเราในวันนี้เนี่ยก็คือเดินทางเข้ากรุงเทพ เราจะนั่งรถไฟจากสถานีรถไฟทุ่งสงนะคะ มาลงที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะ ด้วยขบวน สามสิบสอง หรือรถไฟ CNR นั่นเอง ซึ่งรถไฟ CNR เนี่ยจะเป็นรถไฟขบวนใหม่นะคะ จะเป็นแบบตู้นอนสีแดงแบบนี้เลย เวลาเดินทางเนี่ยก็จะออกตอน สองทุ่มครึ่งที่สถานีทุ่งสงนะคะ แล้วก็มาถึงสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เนี่ยตอน แปดโมงสิบนาที ซึ่งเราเลือกเป็นเตียงชั้นล่างนะคะ ราคา หนึ่งพันสี่สิบห้า บาท คือทุกคนจะเห็นว่ามันมีค่าเปลี่ยนตั๋วเนาะ เพราะว่าทีแรกอะเราเลือกเป็นชั้นบนเนาะ แล้วตอนหลังเนี่ยก็เลยขอเปลี่ยนมาเป็นชั้นล่าง โดยที่แบบมันคือความโชคดีมากที่เราเปลี่ยนเป็นชั้นล่างก่อนที่เราจะมาถึงเขาเหมนนะ เพราะว่าเราจองก่อนที่เราจะเดินทางในทุกครั้ง ซึ่งตอนที่เราลงจากเขาเหมนเนาะ มันมีฝนตกด้วยก็เลยทำให้เราลื่นตอนช่วงขาลง แล้วก็มีความรู้สึกว่ามันซ้นเข่าแบบเจ็บเลยแหละ โชคดีมากที่เราได้นอนชั้นล่างอ่ะ ก็พอดีเลย ไม่ต้องไปปีนป่าย ไม่งั้นนะก็คือขึ้นไม่ไหวแน่นอน ตอนนี้ก็กำลังนั่งจัดกระเป๋าอยู่นะคะ เพราะว่าทุกอย่างในกระเป๋าเนี่ยมันชื้นหมดเลย โดยเฉพาะเต็นท์อ่ะ พอมันเปียกน้ำมันก็ฟูขึ้นอีกนะ ก็เลยแบบทำให้พื้นที่ในกระเป๋าเนี่ยแบบแน่นสุดๆเลย
มีน้ำมาให้หนึ่งขวดด้วยนะคะ นอกจากผ้าห่มแล้ว
แต่สำหรับเราแล้วเนี่ยผ้าห่มรถไฟเนี่ยก็ไม่ได้ช่วยให้เราอุ่นเท่าไหร่นะคะ เพราะเราเป็นคนที่ขี้หนาวมาก ฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยอาศัยโอกาสในการรื้อถุงนอนมาเพื่อเป็นผ้าห่มอีกชั้นหนึ่งให้เราอบอุ่นนะคะ เอาล่ะ ในที่สุดเราก็จัดที่นอนเสร็จแล้วนะคะ ซึ่งที่นอนเราเนี่ยก็จะอยู่ข้างๆกับประตูเลย แล้วก็ให้ทุกคนดูบรรยากาศนะคะว่าถ้าทุกคนกลัวเสียงดังคนเดินเข้าเดินออกอันนี้คือแบบ
ก็ มีชั้นข้างบนนะคะ
ไม่มีเลยนะ คือเงียบมาก ส่วนที่ชี้ให้ดูด้านบนก็คือเป็นที่วางของนะคะ
แล้วก็มีชั้น วางของไว้ข้างบนด้วยนะคะ
คนที่นอนข้างบนเนี่ยก็สามารถ
ตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะไปห้องน้ำกันเลย
นำของเล็กๆน้อยๆเนี่ยขึ้นไปวางไว้ชั้นบนได้เลยนะ คือจะเห็นได้ว่าเป็นตู้นอนที่เงียบมากเลยอะ ไม่น่ากลัวนะคะทุกคน ผู้หญิงคนเดียวเนี่ยก็สามารถเดินทางได้ แล้วตอนนี้เราก็กำลังเดินไปเพื่อที่จะแปรงฟันก่อนเข้านอนนะ แล้วก็เราซื้อยาสีฟันแล้วก็แปรงสีฟันมาใหม่นะคะ เพราะว่าของเก่าอะหาไม่เจอ ซึ่งไปเจออีกทีนึงอะที่บ้าน เพราะว่ามันอยู่ในกระเป๋าลึกๆเลยอะ มันไม่ได้หายไปไหนนะ แล้วก็แปรงสีฟันที่ใช้นี่ก็เป็นแปรงของเด็กนะคะ เป็นขนาดเล็กนะ เพราะว่าเราเป็นคนที่ชอบแปรงหัวแปรงขนาดเล็กนะ ต่อไปก็เป็นห้องสุขานะ
เป็นห้องสุขาผู้ชาย
มีห้องสุขาชายหนึ่งห้องนะ กับห้องสุขาหญิงอีกสองห้อง ภายในห้องสุขานะ ก็จะมีทิชชู่นะคะ น้ำยาล้างมือ ก๊อกน้ำ แล้วก็มีทิชชู่ข้างล่างอีกหนึ่งจุดนะ มีถังขยะ มีเออที่ฉีดตูดอะ ส่วนปุ่มไฟเขียวๆนั่นก็คือปุ่มชักโครกนะ เป็นห้องน้ำที่โคตรสะอาดเลยอะ กลิ่นก็หอมด้วย กลับไปนอนกันจ้า ส่วนการเปิดประตูก็คือเอามือสัมผัสเฉยๆเลย เงียบมาก ระหว่างเดินนี่คือไม่กล้าหายใจแรงเลยอะ กลัวว่าเสียงที่ออกมาจะทำให้ทุกคนตื่น ข้างบนนี้เป็นเบรกฉุกเฉินนะ ใช้ในกรณีฉุกเฉินเท่านั้นนะ มีจอเพื่อบอกทางหรือระยะทางด้วยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ใช้ แต่เหมือนกับเขาใช้ตอนเช้านะ เพราะว่าไม่ได้ยินเสียงตอนกลางคืน แต่ตอนเช้าอ่ะได้ยินเสียง เดินกระโดกกระเดกเวอร์ เรามารีวิวตรงบริเวณเตียงกันนะ ที่เห็นนี่ก็จะมีที่สำหรับกั้นม่านนะคะ แล้วก็มีเครื่องมือสำหรับเคาะกระจกฉุกเฉินนะ พอถัดไปตรงหัวเตียงก็จะมีปลั๊กสำหรับชาร์จแบตโทรศัพท์ได้ แล้วก็จะมีไฟสำหรับส่องสว่างในตอนกลางคืนนะ นี่เปิดให้ดู มีระดับความสว่างของไฟด้วยแหละ ตรงนี้ก็ให้ดูบริเวณหัวเตียงนะ ตรงที่เราจะนอน
สวัสดีตอนเช้านะคะทุกคนตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงแล้วนะคะ เราจะถึงกรุงเทพอภิวัฒน์ตอนประมาณแปดโมงนะ แล้วก็เดี๋ยวตอนเช้าเนี่ยเราไปสำรวจตู้เสบียงก่อนนะคะ เราสั่งอาหารมาด้วย เดี๋ยวไปสำรวจตู้เสบียงกันค่ะ ตู้เสบียงของเราก็คือไม่ไกลเลยนะคะ ก็คือข้ามไปแค่หนึ่งตู้เท่านั้นก็คือติดกันเลยแหละ ถึงละ ไปเดี๋ยวไปสำรวจตู้เสบียงกันนะคะ
ตู้เสบียงเนี่ยเขาก็จะเปิดตอนตีห้าครึ่งจนถึงสี่ทุ่มเลยนะ แต่ไม่ต้องห่วงนะ เพราะว่าจะมีเหมือนพนักงานเนี่ยเขาจะเดินถือเมนูเนี่ยเดินตามตู้ต่างๆเลยแหละ แล้วก็เหมือนพูดเบาๆอ่ะตามระหว่างที่เขาเดินว่าจะรับอาหารไหมรับเมนูไหนดี จะรับเป็นกล่องนั่งกินตรงที่ของตัวเอง หรือจะมานั่งกินที่ตู้เสบียงแห่งนี้ก็ได้ ซึ่งแน่นอนเราเลือกที่จะมานั่งที่ตู้เสบียงนะ เพราะว่าอยากจะมาเสพบรรยากาศแถวๆนี้นะ ราคาอาหารของที่นี่เนี่ยดูแล้วก็ค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงนะ แต่ว่าเราไม่ได้ซื้อแบบแยกเป็นกล่องหรือกล่องเดี่ยวนะ เพราะว่าเขาให้ซื้อเป็นเซตจ้า ซึ่งเซตที่เราเลือกเนี่ยเป็นเซตข้าวต้มปลานะ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท มีทั้งข้าวต้มปลา เนื้อปลาเยอะมาก มีผลไม้ให้ มีน้ำเปล่าหนึ่งขวด แล้วก็มีโอวัลตินหรือกาแฟแบบร้อนให้ แล้วแต่เราจะเลือกเลย
เสบียง รถเสบียงเลย อันนี้ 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 โอ้ยอันนี้
ร้อนแล้วก็โอตินร้อน อเมริกาโน่อะไรกันเนี่ย ไม่หวานเลยนะพี่
เราก็ทำให้เป็นจริงนะไม่ใช่แค่ว่า
นายเหมือน
ต้องหนังย้อนนี่ไม่ได้ไม่ติดทำงานก็สำคัญนะ
ก็ทั้งคู่เลย
ต้องต้องอ้วนแล้วแหละไปบีบเอา